มันไม่ได้ผลนะครับถ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ผลนะครับถ้าเป็นพัน ที่ที่เราลองนี่คือเอาน้ำมันใส่นะครับน้ำมันใส่เข้าไปน้ำมันนี่จะเป็นพันดีนะครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องให้สัญญาณกันก่อนนะครับก่อนจะลง
ถ่ายรูปถ่ายรูปลงถุง
ลงลงคณะหน้าหนึ่งครับเชือกหลุด เชือกหลุดลงคณะหน้าหนึ่ง
ตากล้องลงถุง
ไปคัตเตอร์คุณไปนอนได้ไป
ไอ้ผู้หญิงผู้ชาย
จากอำเภอแกลง
ตีพร้อม
การสาธิต
ดังดัง
อำนาจคุณชาติด้านนี้นะครับ
จากที่ไหนครับ
กันหน่อยนะครับ
อบรบ่อทองครับ
อบรบ่อทองนะครับเอาถามถาม safety พร้อมไหม
เลยนะครับ
พร้อมไหม
ไปไหนอย่าเพิ่งไปที่รถ
พร้อมแล้วครับค่อยๆก้าวขาลงไปนะครับก้าวขาลงไปไม่ต้องโดดนะครับไม่ต้องโดดค่อยๆเดินก้าวขาลงไปนะครับ
เดินถอยหลัง
เราเดินถอยหลังครับเออนั่นแหละก้าวขาไปเรื่อยๆครับนั่นแหละครับ ก้าวขาไปเรื่อยๆ
ไปครับมีผู้หญิงลงแล้วครับอาสาลงแล้วครับผู้หญิงอาสาลงแล้วครับ เราใส่ฮาเน็ตนะครับตัวนี้ฝึกใส่ไว้ด้วยนะครับ
โอเค
โดยเฉพาะพี่น้องจากไอ้ทางแถวโซนระยองนะครับใต้กรุงเทพกว่าลำปางนะครับถ้ามีอาการเยอะเกิดว่ามีอัคคีภัยก็สามารถสงไฟได้นะครับมันเป็นมาตรฐาน นะครับแล้วก็ฝั่งทางโน้นก็ทำตามผมนะครับ ผู้หญิงลงแล้วครับอาสาลงแล้วครับผู้หญิงอาสาลงแล้วครับ เราใส่ให้นะครับคนนี้กลุ่มใส่ไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องจากทางแถวโซนระยอง
ยืนที่ท่าย่อ ยืนท่าย่อ
โอเคโอเค
จับบนนี่หนูจับบนแล้ว
เรื่องรองเท้ามันก่อน